สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ส้มอาจจะมาแบบแหวกแนวนิดนึงนะคะ ส้มเองก็พยายามคิดนะคะว่าแบบ จะเอาคอนเทนต์อะไรมานำเสนอเพื่อนๆดี ซึ่งแบบไหนๆก็ปีใหม่ละ อยากนำเสนออะไรใหม่ๆ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ แล้ว ก็มานั่งคิดว่ามีอะไรใกล้ตัวเราบ้าง แล้วก็สามารถเอามานำเสนอ และสุดท้ายก็มาตกผลึกอยู่ที่เรื่องนี้ละค่ะ เรื่องที่จะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินเกี่ยวกับ Bitcoin หรือว่าคริปโตเคอเรนซีไหมคะ เรื่องนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเก่าสำหรับใครหลายคนแล้ว ส้มก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องใหม่สำหรับใครอีกหลายๆคนเช่นกันนะคะสำหรับส้มนะคะ ก็เข้าสู่วงการคริปโต ได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ คือจริงๆก็อยากนำเสนอเรื่องนี้อยู่พักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่แบบอยากให้แน่ใจมั่นใจซะก่อนว่าเรามีความรู้ระดับหนึ่งที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะ ส้มอะ รู้จักบิตคอยน์มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ เอาเป็นว่าหลายปีแล้ว รู้จักมาตั้งแต่ที่แบบตอนนั้นเขามีการแจกบิตคอยน์ฟรีกันนะคะ แล้วก็มีคนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ เขาแบบไปเรียน ทีเฟกมา แล้วเขาก็ได้แบบได้บิตคอยน์ฟรีมาด้วยนะคะ แล้วตอนนั้นคือเราก็แบบ คือเราก็งานยุ่งนะคะ ทำงานอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ จนกระทั่งแบบว่าคนใกล้ตัวคนนั้นน่ะ เขาบอกว่าเขาขายไปแล้วนะ บิตคอยน์ที่เขาได้มาฟรีอ่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ตอนนั้นเขาขายไปที่ราคาเท่าไหร่ 15,000 บาทค่ะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะ ตอนนี้ บิตคอยน์อ่ะ ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ อยู่ประมาณ 1,500,000 บาทค่ะ อึ้งไหมล่ะคะ <laughs> แค่เวลาผ่านมาประมาณ 4-5 ปีเองค่ะ ไม่น่าเชื่อ ระหว่างนั้นนะคะ ส้มก็เคยรู้ความเคลื่อนไหวของ บิตคอยน์ มานะคะ ว่าอยู่ประมาณแบบ ตั้งแต่แบบเขาแจกกันฟรี จนกระทั่งแบบว่าราคาอยู่ประมาณ 6-7 พัน แล้วก็หมื่นกว่าบาท แล้วก็เป็นหลักแสน จนกระทั่งหลักล้านจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แต่เพื่อนๆเห็นด้วยกับส้มไหมคะ ไม่ว่าอะไรแบบจะเคลื่อนไหวไปแค่ไหน อะไรจะถูก อะไรจะแพงนะคะ ถ้ามันไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับตัวเรา ไม่ได้มาใกล้ตัวเรา หรือคนที่เราใกล้ชิดด้วยเนี่ย เราก็จะไม่สนใจมันนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ มีคนใกล้ตัวส้มนี่นะคะ เขาเนี่ยชีวิตเปลี่ยน ชีวิตเขาดีขึ้นจากการเทรดบิตคอยน์ ก็เลยแบบ เฮ้ย คืออะไร ไหนบอกสิ <laughs> นะคะ ส้มก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คนที่ช่วยแนะนำนะคะ ช่วยสอนนะคะ ส้มก็แบบไม่ได้อะไรขนาดถึงกับเขานะคะ เพราะว่าเขานี่เทรดมานานนะคะ ส่วนเรานี่คือเราเพิ่งรู้จัก บิตคอยน์รู้จักคริปโตเคอเรนซีตอนที่แบบว่าราคามันก็สูงละ <laughs> แต่ส้มก็เชื่อว่ามันยังไม่สายเกินไปนะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็ยังถือว่าโชคดีที่ยังได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้อะไรตรงนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือส้มเองก็ไม่ได้แบบมีเงินลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ การขยับของตัวเลขมันก็อาจจะเชื่องช้านิดนึงค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ขึ้นชื่อว่าได้มีประสบการณ์ในการที่เข้าไป อยู่ในโลกการเงิน ระดับโลก โลกการเงินดิจิตอลซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่า ก็ถือว่าโชคดีค่ะโชคดี <laughs> เรามาทำความรู้จักกันนะคะ ว่า Bitcoin อ่ะคืออะไร แล้วก็คริปโตเคอเรนซีอ่ะคืออะไร มีบางคนนะคะบอกพวกคำนิยามอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้รู้มาตั้งนานแล้ว มีคนเอามาเผยแพร่เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส้มเนี่ยพูดเผื่อไว้สำหรับใครหลายคนนะคะ ที่เพิ่งรู้จักคำว่า Bitcoin เพิ่งมารู้จักคริปโตเคอเรนซีจากส้มในวันนี้นะคะ ส้มก็จะมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะคะ <laughs> Bitcoin เนี่ยเป็นคริปโตเคอเรนซีและคริปโตเคอเรนซีเนี่ย คืออะไร คำว่าคริปโตแปลว่าการเข้ารหัส คำว่า currency แปลว่าสกุลเงิน เพราะฉะนั้นคริปโตเคอเรนซีจึงหมายถึงสกุลเงินเข้ารหัสลับ เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ที่จะเข้ามามีบทบาทในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ระหว่างสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยกันคริปโตเคอเรนซีนี่นะคะ ได้ถูกออกแบบมาโดยใช้วิทยาการการเข้ารหัสลับ เพื่อรับประกันการทำธุรกรรม เพื่อควบคุมการสร้างหน่วยเงินเพิ่ม และเพื่อยืนยันความถูกต้องของการโอนทรัพย์ เป็นรูปแบบหนึ่งของเงินดิจิตอลหรือเงินทางเลือกค่ะ แล้วหลักการทำงานของเจ้าเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่ะทำงานอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ การทำงานของคริปโตเคอเรนซีสกุลต่างๆนะคะ ก็จะถูกบันทึกในระบบที่เรียกว่าบล็อกเชน <laughs> ศัพท์ใหม่ๆแล้วนะคะบล็อกเชน บล็อกเชนนะคะ ก็จะช่วยบันทึกข้อมูลว่าใครเป็นเจ้าของเหรียญเงินสกุลใดบ้าง โดยระบบบล็อกเชนนี้นะคะ สามารถส่งสัญญาณ แจ้งข้อมูลดังกล่าว ให้ทุกคนในเครือข่ายรับรู้ได้ ทำให้ระบบบล็อกเชนนะคะ ช่วยให้การชำระเงินออนไลน์ รวมถึงการทำธุรกรรมการเงินต่างๆ มีคุณสมบัติ 1. น่าเชื่อถือ 2. ปลอดภัย 3. รับรองความถูกต้องได้ และที่สำคัญนะคะ มีความคล่องตัวสูง เพราะไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางมาดำเนินการให้ก็ได้ค่ะ แล้วสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนี่นะคะ มีอะไรบ้าง คริปโตเคอเรนซีที่ทุกคนรู้จักกันดีที่สุดนะคะ ก็คือ Bitcoin ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัล สกุลแรกของโลกและเก่าแก่ที่สุด ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ Bitcoin ได้เข้ามามีบทบาท ในการเปลี่ยนแปลงลักษณะการดำเนินธุรกรรมต่างๆ ระหว่างบุคคล และสามารถตรวจสอบได้ Bitcoin นะคะ มีตัวย่อว่า BTC เมื่อก่อนนะคะ ส้มเคยคิดเล่นๆแบบทะลึ่งทะลึ่งนะคะ ว่า Bitcoin นี่คือแบบบิตแล้วก็คอย <laughs> สมชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ นอกจาก Bitcoin แล้วนะคะ ก็ยังมีคริปโตอีกหลายสกุลนะคะ ที่ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบัน อาทิเช่น Ethereum ตัวย่อว่า ETH Dogecoin ตัวย่อ DOGE Shiba Inu SHIB เป็นต้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พอที่จะทำความรู้จักกันแค่เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับ Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ Blockchain นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเราคุยกันเรื่องคริปโตนะคะ เราก็ต้องบอกว่าเราอ่ะเป็นเพื่อนสายบล็อกเชนนะคะ <laughs> แล้วถ้าใครนะคะ อยู่ในวงการนี้มาก่อนแล้ว มีข้อมูลข่าวสารอะไรที่แบบว่าอยากมาแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อกันนะคะ ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ หรือว่าเข้ามาให้คำปรึกษาแนะนำส้มบ้างนะคะ หรือจะเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะ ในไลน์ของช่องนะคะ @longlare.th นะคะ หรือตามลิงก์ด้านล่างที่ส้มแปะไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย